สังโฆ สังฆังนะมา
ท่านณรงค์ มูลศิริรักษ์นะครับที่ปรึกษาคณะกรรมการพัฒนาชุมชน
มั่นนะครับในด้าน ศาสนา แต่ว่าคุณหนุ่มเนี่ยมี มุมมองที่ ขยายผลออกไปว่านอกจากในเรื่องของการจัดทำหนังสือจัดนิทรรศการแล้วเนี่ย
ท่านคุยให้ฟังเรื่อง ว่าครั้งหนึ่งนั้นนะท่านเจ้าคุณวาลีให้นิยามคำว่าธรรมะคืออะไร
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่กิจกรรมธรรมะออนทัวร์ปีที่
สวัสดีค่ะ
สิบเอ็ด ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจัดขึ้นโดยฝ่ายบริหารความสัมพันธ์และการสร้างประโยชน์สำนักทรัพยากรบุคคลครับ ซึ่งในปีนี้นะครับจัดขึ้นภายใต้โครงการท่องเที่ยวโดยชุมชนตามรอยองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่นเองครับ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวครับ ผมนายภูตินัทสุภาพรรับหน้าที่พิธีกรภาคภาษาไทยในวันนี้ครับ
Welcome to Thamma on Tour Year eleven. This activity is organized by Relationship and Contribution Management Team, Human Capital, under ท่องเที่ยวโดยชุมชนตามรอยองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต Project. First of all, I would like to introduce myself. I am Ploy Fa Pramon Thong as an English speaker.
โดยกิจกรรมนี้จัดมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบเอ็ด ครับ และในปีนี้เราก็จัดขึ้นด้วยกัน แปด ครั้ง ครั้งนี้ครั้งที่ แปด ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็ได้มาจัดกิจกรรมกันณจังหวัดลพบุรี และสถานที่สำคัญที่เราจะไปกันในวันนี้นั่นก็คือ วัดสิริจันทรนิมิตวรวิหาร ไหว้พระพุทธปฏิภาคมัธยมพุทธกาล พักผ่อนกันที่วรภาฟาร์มสเตย์ เยี่ยมชมพระนารายณ์ราชนิเวศ และวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ และตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กันที่วัดสิริจันทรนิมิตวรวิหารครับ
We have been organizing this activity for eleven years. This year we have eight trips, and this is our last trip at Lopburi Province. Today we are going to วัดสิริจันทรานิมิตวรวิหาร
ครับ และถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศของกิจกรรมในวันนี้กันได้เลยครับ
Let's go!
วัดสิริจันทรนิมิตรวรวิหาร หรือวัดเขาพระงาม เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี มีพื้นที่ เก้าสิบเก้า ไร่ ตั้งอยู่เชิงเขาด้านตะวันออกของเขาพระงาม เดิมวัดสิริจันทรนิมิตรวรวิหาร เป็นวัดร้าง ไม่มีใครทราบว่าสร้างขึ้นเมื่อใด แต่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ เจ้าอาวาสวัดบรมนิวาส กรุงเทพมหานคร กับพระอีกสองรูป ได้ธุดงค์มาพักที่ถ้ำในวัดแห่งนี้ และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี จึงได้ชื่อใหม่ว่าวัดสิริจันทรนิมิตรวรวิหาร หรือเรียกกันทั่วไปว่าวัดเขาพระงาม
วัดสิริจันทรานิมิตรวรวิหาร or วัดเขาพระงาม is a third-grade royal temple located in เขาพระงาม Subdistrict, Mueang District, Lopburi Province, located on the eastern hillside of เขาพระงาม Has an area of forty acres. Originally, Wat Siri Chantharanimit Worawihan was an abandoned temple. It was unknown when it was founded until nineteen twelve, when พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ abbot of Wat Barom Niwat in Bangkok, and two other monks conducted ascetic practices in the cave of this temple, realizing that the temple had a nice location. And later in nineteen thirty-six, the temple was upgraded to status of a third-grade royal temple and accordingly named วัดสิริจันทรนิมิตรวรวิหาร
วัลภาฟาร์มสเตย์ เป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับการใช้เวลากับครอบครัว ตั้งอยู่ห่างจากลพบุรีไปทางเหนือเพียง ยี่สิบ นาที วัลภาฟาร์มสเตย์ นำเสนอประสบการณ์ฟาร์มที่เงียบสงบและเรียบง่าย อุดมไปด้วยแมกไม้เขียวขจี อากาศบริสุทธิ์ และสัตว์หลากหลายชนิด เช่น ม้า ควายน้ำ ไก่ เป็ด ห่าน เป็นต้น
Wallapa Farm Stay, a wonderful place to spend time with the family, located just twenty minutes north of Lopburi. Wallapa offers a peaceful and rustic farm experience, complete with abundant greenery, fresh air, and many animals such as ponies, water buffalo, hens, ducks, and geese.
พระนารายณ์ราชนิเวศน์ หรือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ เป็นพระราชวังที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชโปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้า บนพื้นที่ สี่สิบเอ็ด ไร่ ณ เมืองลพบุรี เพื่อใช้เป็นที่ประทับออกว่าราชการ และต้อนรับแขกเมือง พระองค์ทรงประทับ ณ พระราชวัง แปดถึงเก้า เดือนในช่วงปลายรัชกาล ภายหลังการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระนารายณ์ราชนิเวศน์ถูกทิ้งร้าง จนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์โปรดให้บูรณะพระราชวังของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และสร้างพระที่นั่งขึ้นใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันส สามร้อยเก้าสิบเก้า และพระราชทานนามว่าพระนารายณ์ราชนิเวศน์
King Narai National Museum. This museum was established in nineteen twenty-three near the Royal Palace, known as Phra Narai Ratchaniwet, as a collection of exhibition halls. Currently, three historical buildings serve as museums to display a variety of objects art, including an impressive collection of Lopburi-style sculptures and Khmer, Dvaravati, Uthong, and Ayutthaya artwork. There is a particular focus on the arts and lifestyle of Thailand's central region in several of the exhibits. Another exhibit is dedicated to the life and accomplishments of King Rama the Fourth.
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ มีพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่ เป็นที่ตั้งของพระปรางค์องค์ใหญ่ ก่อด้วยศิลาแลงตั้งแต่ฐานถึงหน้าบัน เหนือขึ้นไปก่อด้วยอิฐจนถึงยอด ประดับด้วยลวดลายปูนปั้นอันสวยงาม ใกล้ๆกันจะพบพระปรางค์องค์เล็ก ภายในมีจิตรกรรมฝาผนังรูปพระพุทธเจ้าและสาวก เขียนด้วยสีฝุ่น อีกหนึ่งจุดที่ต้องไปดูให้ได้ นั่นก็คือวิหารเก้าห้อง ลักษณะเป็นวิหารที่มีผนังยาว มีเสากั้นรวมกันเก้าช่วงเสา หน้าตาทรงโค้งงดงาม อ่อนช้อย
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ It is a unique and beautiful feature of the temple, rarely seen in Thailand. วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ is located behind the railway station near the San Prakan. The laterite prang still has some original lintel and stucco work intact. A number of other pagoda and prangs, most of which were restored, were greatly influenced by both the Sukhothai and Ayutthaya styles.
เป็นสถานที่ที่เราไม่เคยมาได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เกี่ยวกับศาสนาทางภาคกลางค่ะ คือเราไม่เคยออกมาเพื่อเรียนรู้อะไรพวกนี้ คือทางบริษัทก็จัดให้แล้วก็พาพวกเรามา พวกเราก็ได้เรียนรู้มากขึ้นค่ะ
วันนี้สนุกมากค่ะ ได้ทั้งธรรมะได้ทั้งกิจกรรมต่างหลายอย่างเลยเนี่ยแล้วมาทำไข่เค็มด้วยมากับชุมชนโอเคเลยค่ะ ขอบคุณทีมงานคณะกรรมการหลาย ๆ ท่านขอบคุณมาก ๆ ค่ะ